ข้าก็โดนบ่วงเหมือนกัน ใครก็ได้ครับ ช่วยพวกเราด้วย โอ้ย ยังไงเจ้าก็ต้องให้ข้า เอามาให้ข้าซะดีๆ ข้าไม่ให้ เอามาให้ข้าโอ้ยข้าไม่ยอม
ฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
โอ้วันนี้อากาศดี ไม่มีเมฆฝนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หาอาหารกินกันทั่วไปนะพวกเรา
โอ้โอ้ วันนี้อากาศดีจริงๆด้วยนะ สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีเพื่อน วันนี้อากาศดีนะ ใช่เลย ไม่มีเมฆฝนวันนี้อากาศดีใช้ได้ โอเค ผักต้นไม้พวกนี้ก็น่ากิน ธรรมชาติสดใสจริงๆเลยวันนี้ ดอกกล้วยไม้ออกดอกสวยเลยน้องๆดูสิ ว้าว
โอ้วันนี้อากาศดีจริงๆ โอ้โห ดอกไม้บ้านน้องทันทันสวยมากเลย กินได้ไหมเนี่ย โอ้กลิ่นหอม สดใสมากเลยวันนี้ อากาศใช้ได้เลยแหละทุกคน สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อากาศดีเนาะวันนี้
ใช่ครับ
โอ้แต่หลงระเริงอยู่กับอากาศดีนะพวกไดโนเสาร์ ได้โอกาส ข้าจะจับไปขายให้หมดเลย <laughs> เสร็จข้าแน่ <laughs> โอ้ทุกคนข้าจะกลับก่อนนะ ระวังตัวกันด้วยล่ะ ข้าว่าข้าอิ่มแล้วแหละ ขอกลับบ้านก่อนนะทุกคน ระวังตัวด้วยนะครับ โอเค ข้าว่าข้าก็จะกลับแล้วนะ โอ้ ระวังตัวด้วยนะเด็กๆ โอเคครับ ฉันไปก่อนละครับ
อ๋ออุตส่าห์วันนี้ฝนไม่ตกเนาะเดี๋ยวเรากินกันอยู่ตรงนี้กันสักพักเดี๋ยวค่อยกลับนะได้เลยจ้า ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยโอ้โอ้เพื่อนช่วยด้วย นายพรานใจร้ายนายพรานใจร้ายไล่ล่าฉันฮะนายพรานใจร้ายเหรอใช่ใช่แย่แล้วโอ้ยทุกคนแย่แล้ว
จะหนีไปไหนเจ้าไดโนเสาร์ อีเสร็จข้าแน่ฮ่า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 
ยายช่วยด้วยโอ้ยข้าโดนบ่วงนายพรานแล้วโอ้ยช่วยด้วยช่วยข้าด้วยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยข้าก็โดนบ่วงเหมือนกันใครก็ได้ครับช่วยพวกเราด้วยโอ้ย แล้วค่ะทุกคนแย่แล้วเพื่อนของฉันสองคนโดนนายพรานจับตัวไปแล้วโดนบ่วงรัดไปแล้วทำยังไงดีทำยังไงดีต้องไปบอกให้คนมาช่วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยค่ะ
เสร็จฉันละพวกลูกไดโนเสาร์
ช่วยพวกเราด้วยครับ
มากับข้าซะดีๆโอ้ยช่วยพวกเราด้วยครับช่วยด้วย ไม่ต้องร้องตามข้ามา
ช่วยด้วยครับช่วยพวกเราด้วยโอ้ย
ข้าได้กลิ่นลูกไดโนเสาร์อยู่แถวนี้ ใช่หิวอีกแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ยไปตามดูหน่อยสิ นี่แหละอยู่แถวนี้แน่นอน <laughs> ไป หยุดนะเจ้านายพราน เอาลูกไดโนเสาร์มาให้ข้าซะดีๆ <laughs> น้อยแน่เจ้าฉลามข้าอุตส่าห์ไปจับมาเจ้าจะมาเอาได้ยังไง ยังไงเจ้าก็ต้องให้ข้าเอามาให้ข้าซะดีๆข้าไม่ให้ ข้าอุตส่าห์ไปจับมา เรื่องอะไรข้าต้องให้เจ้า แน่ใจนะยา โอ้โหน้องๆดูสิโอ้ยนายพรานกับฉลามสู้กันใหญ่แล้วอย่า เอามาให้ข้าโอ้ยข้าไม่ยอม อ้าย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเจ้าฉลามแพ้เจ้าฉลามหนีไปแล้วน้องๆ <laughs> ข้าบอกแล้วไดโนเสาร์ต้องเป็นของข้า <laughs>
อุ้ยน้องๆดูสินายพรานเอาลูกไดโนเสาร์ไปหมดแล้วช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ข้าได้ยินเหมือนเสียงเหล่าไดโนเสาร์ร้องเรียกให้ข้าช่วย ไดโนเสาร์ตัวน้อยตกอยู่ในอันตรายอีกแล้ว ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละลูกไดโนเสาร์อย่าตึงอย่าตึงอย่าตึงข้ามาแล้ว หยุดนะเจ้านายพรานใจร้ายโอ้ยยักษ์ตัวเขียวมายุ่งอะไรกับข้าเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะปล่อยลูกไดโนเสาร์ไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะปล่อยได้ยังไงข้าเป็นคนจับมาได้ เจ้าจะรังแกลูกไดโนเสาร์แบบนี้ไม่ได้ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำอะไรกับลูกไดโนเสาร์เด็ดขาดพลังคนฮัก ยาด
เอ้ย เอ้ย ขอบคุณคุณฮาครับที่มาช่วยพวกเรา
ไม่เป็นไรเด็กๆพวกเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณฮัก
โอเคเดี๋ยวข้าจะแก้มัดให้พวกเจ้าเองปลอดภัยแล้วนะ
ครับ โอ้โห ทันทันมาสำรวจแปลงผักหญ้านะคะนี่อยู่บ้านย่าหอบอะไรมาด้วยครับนี่
คอม
คอมพิวเตอร์
มด
โอ้มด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 
มดพันไฟด้วยน่ะ
ไม่ใช่อันนี้มดแดง ทันกลัวมดทุกคน นี่มาทางนี้มานี่มาดูผักมาดูผักหญ้าหญ้าปลูกอะไรมาทางนี้
ไม่เอาเร็วขโมย
โอ้ยมานี่มานี่มานี่เดินมาดิ วันนี้มาลุยสวนบ้านย่านะคะบ้านย่าอยู่ในสวนมีต้นมังคุดด้วยนี่ทุเรียน
มีร่มมีร่มตรงนี้มีร่ม
อ๋อมีร่มด้วยนะย่าไว้ทำสวนนะดิ โอเคฝากทุกคนกด
ติด
ติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้มาสำรวจแปลงผักหญ้านะคะอยู่บ้านย่าบ๊ายบายค่ะ
อันนี้เป็นต้นผักแบบใหม่
<laughs> ผักอะไรเราล่ม <laughs> นี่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 ต้นผักหวาน ผักหวานผักหวานป่านะเนี่ยย่าปลูกไว้หลายปีมากเลย เดินไปสำรวจดิไปดิ อันนี้นี่ย่าปลูกแตงไว้
ทุกคนเห็นไหม
แตงล้านแตงกวานี่แหละลูกแตงกวานี่แหละ นี่ลูกแตง
ได้ยินเสียงพี่โนไหมทุกคน
พี่โนกับพี่นัทวันนี้มา birthday พี่นัทใช่ปะมา happy birthday พี่นัทเอาเค้กมาด้วย
ใช่ ตอนนี้ขอสำรวจผักก่อน
โอ้โหสำรวจครับผักครับอ๋อตอนนี้เนี่ยผักในแปลงของเรามีทั้งหมดโอ้โหกี่ไร่
อันนี้ผักที่ร้าน
โอ้โหผักแตงร้านอ๋อนะถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวกดนะครับกดเลยครับจำนวนถั่วฝักยาว บันทึกสถิติครับงานวิจัยครับงานวิจัย
ถั่วฝักยาว
เอาถั่วฝักยาวบันทึกเลยครับบันทึกข้อมูลครับโอ้โหบันทึกข้อมูลนะครับ นี่ครับแตงครับแตงกวาครับแตงกวาออกดอกแล้วครับบันทึกข้อมูลเลยครับนี่ครับ ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ครับตรงนี้ครับ
มีหนามเลยนะทุกคนตรงนี้
โอเคบันทึกครับบันทึกครับบันทึกข้อมูลครับ
บันทึก
นี่ครับ แตงกวาตอนยังอ่อนๆยัง baby อยู่นะครับนี่
อุ้ยตรงนั้นมีมด
โอ้มีมดบันทึกได้ครับบันทึกได้ครับ
ไม่ครับไม่ใช่ต้นไม้ครับ
<laughs> เอาละครับโอ้โหสุดยอดเลยครับโอเคบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
มดเยอะมากเลยคันไปมาก
<laughs>
คันมากเลย
โอ้โหยังไม่ทันได้กัดเลยคันแล้ว